4 ทริคในการเลือกแขนตั้งล้อนำแบบสั้นๆแต่โคตรคุ้ม รู้หรือไม่ครับว่าปัญหาช่วงล่างส่วนใหญ่ของรถเกี่ยวข้าวเกิดจากแขนตั้งล้อนำเช่น แท็กขาดกระดูกงูหลุด roller แตกหรือสกีสึกเป็นใบมีดปัญหาเหล่านี้ล้วนเกิดจากโครงแขนตั้งล้อนำเห็นไหมครับว่าชุดแขนตั้งล้อนำนั้นมีความสำคัญมากขนาดไหนมันมีความสำคัญอย่างสุดๆไปเลยนะครับผมเพราะมันเป็นสาเหตุหลักๆในการทำให้ช่วงล่างของรถเกี่ยวเกิดความเสียหายนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูทริคง่ายๆในการเลือกซื้อแขนตั้งล้อนำให้ได้ประโยชน์คุ้มค่าสุดๆกันไปเลยครับผมนี่คือชุดโครงแขนตั้งล้อนำ DC70 นะครับ ข้อ 1 จับหมุนข้อนี้สำคัญมากนะครับผมเพราะจะทำให้เรารู้ว่าโครงแขนตั้งล้อนำชุดนี้ใช้ลูกปืนที่มีคุณภาพหรือเปล่าใช้ซีลคุณภาพดีไหมหรือการประกอบที่เรียบร้อยประณีตหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือ เราจับแล้วก็หมุนกดแรงๆนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุน เวลาเราหมุนเราจะรู้สึกลื่นในมือนะครับไม่เกิดการติดขัดหรือตะกุกตะกักใดๆนะครับเราสามารถกดแรงๆ เพื่อให้ สัมผัสได้ถึงการหมุนของลูกปืนการเสียดสีของซีลนะครับและการประกอบที่เรียบร้อยของช่างประกอบการหมุนที่ราบลื่นและแนบเนียนจะทำให้เรารู้ได้ว่าเขาใช้ลูกปืนที่มีคุณภาพซีลที่มีคุณภาพและการประกอบที่ประณีตนั่นเองครับข้อ 2 กระชากและกระแทกแรงๆนะครับในขั้นตอนนี้เราก็สามารถขึ้นไปเหยียบแล้วก็ กระชากหรือกระแทกแรงๆบิดซ้ายบิดขวาจะทำให้เรารู้ว่าคุณภาพการประกอบเป็นอย่างไรมีความเรียบร้อยหรือเปล่านะครับการขยับการกระชากหรือบิดอย่างรุนแรงจะต้องไม่มีอาการกระตุกหรือก็แก๊กให้เราได้รู้สึกได้นะครับผมนั่นถือว่าเป็นการประกอบที่ดีมีคุณภาพครับ ข้อ 3 อันนี้สำคัญมากๆเลยครับผม โครงแขนตั้งล้อนำจะต้องเป็นแบบเพลาตันแกนทะลุนะครับแกนคือส่วนไหนอันนี้สำคัญมากๆเลยครับแกนคือส่วนแกนที่จะสวมเข้ากับลูกปืนจะต้องทะลุผ่านเพลาผ่านเสื้อจับมานะครับมาที่ ปลายเพลานะครับตัวนี้จะสร้างความแข็งแรงให้กับตัวแกนยึดลูกปืนเป็นอย่างมากเพราะความเสียหายส่วนใหญ่เกิดจากแกนยึดลูกปืนคดหรือบิดงอแม้เพียงเล็กน้อยก็จะสร้างปัญหาอย่างใหญ่หลวงให้กับระบบช่วงล่างของรถเกี่ยวนั่นเองไม่ว่าจะเป็น แท็กหลุด roller แตกหรือสกีสึกนั่นเองครับข้อ 4 อุปกรณ์ประกอบทุกชิ้นส่วนจะต้องดูดีสวยงามนั่นหมายถึงว่าผู้ผลิตเขาใส่ใจในการผลิตเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนั่นเองครับแต่ถ้าจะเอาให้ลึกกว่านั้นนะครับก็ต้องขูดสีเพื่อดูเนื้อเหล็กหรือแกะลูกปืนแกะซีลออกมาดูนั่นเองครับแต่คิดว่าร้านค้าคงไม่ให้เราทำอย่างนั้นใช่ไหมครับแค่4ข้อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับแต่ขอฝากอีกข้อหนึ่งครับผมก็คือเลือกแบรนด์ที่อยู่มานานแบรนด์ที่ไว้ใจได้เพราะแบรนด์เหล่านี้เขาจะรักษาชื่อเสียงของเขาโดยผลิตสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีเสมอครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนักเกี่ยวทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม